เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ Shin-Skyneen นะครับ ก็วันนี้อยู่กันในคลิปของ สาม ตัวละครครับ Ghost Mozzie วี หนึ่งทับหนึ่ง แล้วก็ Ghost Mozzie วี สอง แล้วก็ Ghost Mozzie วี สาม ครับ โดยหนึ่งทับหนึ่งเนี่ยก็ยังมีหนึ่งทับศูนย์พ่วงมาด้วยในนี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ดองมานานครับในที่สุดก็ได้ทำสักทีอย่าสงสัยเสียงผมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมใช้เอฟเฟกต์เสียง CapCut นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ
โดยประวัติของ Ghost Mozzie วี หนึ่งทับหนึ่ง นั้น โดยเขานั้นมีชื่อจริงก็คือฮิกุจิคานิกิ ในช่วงชีวิตของเขาครับ พ่อของเขาเนี่ยนะหายตัวไปในสงครามครับนะครับ ตัวของเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ไปเรียนหนังสือเหมือนกับคนอื่นๆเขาด้วยครับ และหลังจากนะครับ และครับวันหนึ่งเนี่ยเขาได้โดนรถบรรทุกชนจนเสียชีวิตครับ โอเคนะครับ และการจะเล่าประวัติ จี เอ็ม วี หนึ่งทับ Ghost Mozzie วี หนึ่งทับหนึ่ง ได้นั้น เราก็ต้องเล่า Ghost Mozzie วี หนึ่งทับศูนย์ ด้วยนะครับ เพราะสองคนนี้นั้นต้องเล่าคู่กันนั่นเองนะครับ Ghost Mozzie วี หนึ่งทับศูนย์ ครับ เขาเนี่ยได้เสียชีวิตเพราะโรคประจำตัว แต่เทพเจ้าได้ให้ชีวิตใหม่นะครับ ให้กับ จี เอ็ม วี หนึ่งทับหนึ่ง ด้วยนะครับ ก็คือ ไอ้ จี เอ็ม เนี่ยก็คือเป็นคำย่อของ Ghost Mozzie นั่นเองนะครับ ผมจะเรียก จี เอ็ม ไว้ทางนี้แหละนะครับ จี เอ็ม วี หนึ่งทับหนึ่ง ครับหักนะครับ ก็คือหลังฟื้นให้กับ จี เอ็ม วี หนึ่งทับหนึ่ง ปุ๊บ เขาเนี่ยก็ได้บอกกับ จี เอ็ม วี หนึ่งทับหนึ่ง ว่าหากจะช่วยเพื่อนของเจ้าเนี่ย จะต้องจัดการพวกเดดดอนเยอร์ให้หมดจากดาวอังคาร เพราะหลังจากที่นะครับ จี เอ็ม วี หนึ่งทับหนึ่ง เนี่ยได้จัดการเดดดอนเยอร์จนสำเร็จครับ เขาเนี่ยด้วยการสาหัสของเขาทำให้ จี เอ็ม วี หนึ่งทับศูนย์ ออกมาจากร่างและทิ้งร่างที่ไร้วิญญาณของ จี เอ็ม วี หนึ่งทับหนึ่ง ไว้ ไว้ที่ดาวอังคารนั่นเองนะครับ แต่เทพเจ้าได้มอบพลังที่แข็งแกร่งเทียบเท่ากับเหล่าทวยเทพ ให้กับเขาเนี่ยไปยังโลกครับ และหากนะครับไปยังโลกอ่ะโดยหาซากยานที่ตกที่ดาวอังคาร โดยได้รับความช่วยเหลือจากเอเลี่ยนชาวดาวอังคารจนเดินทางกลับมายังที่โลกได้สำเร็จ ส่วนที่โลกเกิดสงครามระหว่างมนุษย์กับปีศาจ ฝ่ายมนุษย์กำลังเสียเปรียบ จี เอ็ม วี หนึ่งทับหนึ่ง ได้กลับมาทัน และสวมวิญญาณ สวมวิญญาณดูสเลเยอร์ฆ่าไล่ฆ่าปีศาจจนเอาชนะได้ทั้งหมดครับ และจนสุดท้ายเนี่ยเขาได้ใช้ดาบอัศวินแห่งแห่งครูเสดดาบที่มีชื่อว่า Steel Commander สู้กับ จี เอ็ม วี หนึ่งทับศูนย์ จนสุดท้ายเขาได้ใช้ดาบเล่มนี้ปิดชีพ จี เอ็ม วี หนึ่งทับศูนย์ ลงได้ แต่ดาบนั้นก็ได้พังลงในที่สุดครับ แต่โชคดีครับที่ลูนเนี่ย ซึ่งน่าจะเป็นเพื่อนของ จี เอ็ม วี หนึ่งทับหนึ่ง ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครนะครับ ได้ให้ค้อนอันหนึ่งครับ ซึ่งผมอ่านไม่ถูกเหมือนกันนะครับ มันเขียนว่า G L R O Y นะครับ แต่ด้านหลังเนี่ยอ่านว่า Hammer แน่นอนครับ ผมขอเรียกว่า Glory Hammer แล้วกันนะครับ โดยที่เขาเนี่ยให้ค้อนนี้นะครับ เพื่อใช้แทนดาบครับ หลังจากนั้นเขาได้ออกเดินทางเพื่อกำจัดความมืดให้หมดไปจากให้หมดไปจากจักรวาล หลังจากนั้นครับเขาได้นะครับ หลังจากการจัดการความมืดทั้งหมดกับจักรวาลครับ ในการต่อสู้ครั้งนะครับ เขาเนี่ยได้พบกับ Stardust ครับ ทั้งคู่เนี่ยได้ต่อสู้กันครับ โดยที่ จี เอ็ม วี หนึ่งทับหนึ่ง นะครับ ได้ร่วมมือกับ Player ครับ เพื่อเพื่อเข้าต่อสู้กับ กับ Star Dark นั่นเองนะครับ หลังจากที่ Star Dark แพ้เขาก็รับไม่ได้ครับ เขาก็เลยทำการระเบิดตัวเองตุ้มนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยกรรมก็ได้ไปตกอยู่ที่ จี เอ็ม วี หนึ่งทับหนึ่งครับ แทนของ Doom Guy จาก Doom Eternal ทำให้เขาเนี่ยต้องถูกขังไว้ในโลงศพที่เคยขัง Doom Guy ไว้ ต่อมาเนี่ย player ทั้งหมดก็แยกทางกันจบ The Last นะครับ ก็ได้จบภาพ The Last The Last Ghost and War นั่นครับ หรือ The Last Guy นั่นเองนะครับ หลังจากผ่านมา สามสิบเอ็ด ปี พวก player กลับมารวมกลุ่มกันอีกครั้ง เมื่อพวกพาโดรุนะครับได้กลายเป็นมีมอมตะนะครับ เป็นเผ่าพันธุ์มีมอมตะ แต่การจะทำลายพลังอมตะต้องใช้พลังของทั้ง Doom Guy Master Chief Shaggy จี เอ็ม วี หนึ่งทับหนึ่ง แต่ จี เอ็ม วี หนึ่งทับหนึ่งกลับถูกขังไว้นะครับ จึงเกิดไทม์ไลน์ The Last Ghost Eternal นะครับนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ต่อไว้ด้วยนะ ซึ่งประวัติเนี่ยมันยังไม่จบแค่นี้ครับ ซึ่งเจ้าตัวได้ต่อไว้ว่าว่าพวกเขาจะสามารถช่วยจักรวาลของเขาได้หรือเปล่านะครับ ก็ช่วยจักรวาลจากเจ้าพวกพาดูรุได้นะครับ ก็บอกว่าติดตามในวันที่ ยี่สิบ เมษายน ซึ่งเป็นวันเกิดผมพอดีนะครับ ในช่องของเขานะครับ Ghost Mossy วี สาม โอเคนะครับ ต่อไปครับ ประวัติของ Ghost Mossy วี สอง และ วี สาม ครับ ประวัติ สอง คนนี้นะครับ จะค่อนข้างที่จะสั้นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ Ghost Mossy วี สอง และ Ghost Mossy วี สาม ทั้งคู่เนี่ยครับเป็นเพื่อนรักนะครับ สุดเกรียนนะครับ โดยที่เจ้าตัวเนี่ยได้บอกไว้ด้วยว่า จี เอ็ม นะครับ Ghost Mossy วี สาม นะครับ จะค่อนข้างที่จะเกรียนน้อยกว่า Ghost Mossy วี สอง โดย Ghost Mossy วี สาม นั้นเป็นเองก็เป็นคนนะครับ เป็นผู้พัฒนาเกมด้วยเช่นกันนะครับ โดยเขาเนี่ยมีเพื่อนที่เป็นคนซ่อมรถอย่าง Ghost Mossy วี สอง โดยที่ในตอนเด็กนะครับ ทั้งสองคนเนี่ยมักจะชอบเล่นของประดิษฐ์นะครับ และสร้างขึ้นเอง แต่มีครั้งหนึ่งครับที่ทั้งสองเนี่ยเล่นจรวดพลุครับ จนเกิดอุบัติเหตุที่ทำนะครับ จนทำให้ตัวของ Ghost Mossy วี สอง ครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับ หัวกระแทกพื้นนั่นเองนะครับ โชคดีครับ Ghost Mossy วี สาม ที่อยู่ในตอนนั้นด้วยเนี่ยเขาใส่หมวกกันน็อกครับ ครับ เลยตกพื้นและไม่ได้รับความเสียหายมาก แต่ Ghost Mossy วี สอง เนี่ยไม่ได้ใส่ครับ ทำให้หัวสมองเขาครับได้รับความกระทบกระเทือนครับจนเข้าที่โรงพยาบาล ตั้งแต่นั้นมาครับ Ghost Mossy วี สอง จะเป็นคนที่เกรียนแบบที่เป็นปัจจุบันนั่นเองนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานครับ ทั้งสองคนเนี่ยได้กลับมาพบกันครับ และทั้งคู่เนี่ยได้สร้างรถกระบะหุ้มเกราะติดอาวุธครับ เพื่อจัดการปีศาจนะครับ ซึ่งตั้งแต่นั้นจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับ น่าจะมันจะเริ่มน่าจะเริ่มตั้งแต่ช่วงในสงครามของปีศาจและมนุษย์นะครับ ที่ Ghost Mossy วี หนึ่งทับหนึ่ง เนี่ยได้กลับมานั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ประวัติก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ซึ่งถ้าดูเหมือนว่าเจ้าตัวเนี่ยจะติดไว้ด้วยว่าพวกอ่า player เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบตัวละครของยูทูบเบอร์ตัวละครของ VTuber อะไรอย่างนั้นนะครับ ก็น่าจะพูดประมาณนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ คลิปก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดเยอะเนาะช่วงนี้นะครับ โอเคนะครับ ช่วงนี้เองก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปด้วยนะครับ คือความจริงผมทำเล่นๆด้วยแหละนะครับ ก็เลยคลิปมันไม่ได้ลงพร่ำเพรื่อหรอกครับ ก็คือผมอยากจะทำตอนไหนก็ทำตอนนั้นนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำคลิปเป็นจริงเป็นจัง โอเคนะครับ อ่า ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ